สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่ในช่องวิทวัสสิทธิสังกับผมปาโต้นะครับ ก็วันนี้ เราจะมาเล่นเกมอายใน อี พี ที่สองกันนั่นเอง โอ๊ยอะไรโอ๊ยเดี๋ยวนะ สมุดบันทึก เออ เออผมจะเล่นเอาจริงนะ มาเล่นกับผีกระสือนี่แหละ อ่ะ ไปอ่ะ เอาเลย โอเค เราอยู่ในอู้คฤหาสน์ร้าง อ่ะ คฤหาสน์ร้าง เฮ้ย เฮ้ยสี่ถุงเลย วันนี้บ้านผม แถวบ้านผมนี่คือฝน จะมาหรือเปล่าไม่รู้เพราะว่า เออ เพราะว่าตอนนี้ อากาศมันไม่ร้อนเลย แต่ก็ดีเหมือนกันนะอ้าว ไม่ใช่ ชี้มา ดูนี่กระพริบ อ้าวไม่ถึง เอ้ยคุณไม่เคยกลับมา คุณเคยสัญญาไว้ อะไรเนี่ย ผีไม่มาใช่ไหม เออ นี้เก็บไปแล้ว นี่ สมุดบันทึก ต้องดูวิดีโอก่อนเอาแล้วมันมาแล้ว ไหนจะซื้อ เฮ้ย ไม่เป็นไปไม่ได้อะไรเนี่ยอ่านไม่ทัน อ่ะ หยิบมาเก็บถุง ไม่มีโอ้ย อืม มีของไหม สาม ผีมันมาไหม ผีมาไหม ผีจะมาหรือเปล่า เดี๋ยว ถ้าเล่นโหมด easy นี่คือ รอดตั้งนานแล้ว นะอ๋อมันยังอยู่ชั้นใต้ดิน โอเคไปไปไป เร็ว เร็วนี่ไอ เอาสิ เอาสิ อืม หวังว่ามันคงยังไม่ขึ้นมานะ เจ็บเจ็บ ฉันต้องการ อุ้ยฉันต้องการผีมันขึ้นมาฉันต้องการคุณทำไมคุณไม่กลับมา เขาทุบตีฉันไปเรื่อยๆ มันลงมันลงมันลง มันลง โอ้โห โอ้โห เขาลงชั้นใต้ดินเดี๋ยวนะเขาจะแตะดิน เอ้ย เร็ว เฮ้ย เก็บสิวะเอ้ย เหลือยี่สิบแล้ว ติดแล้ว ยี่สิบแล้ว เก็บต่อเลย นะผี มาทางไหน ไปแล้วไปแล้ว เย้ ชนะ เย้เหลือเพียงสองร้อยสิบเก้าเหรียญเพื่อปลดล็อกเนื้อหาใหม่ในร้าน อาหา โอ้โห ว้าวปลดล็อกว้าว ได้เงินมาแปดสิบเอ็ดบาท ผมว่าผมต้องเล่นนะผีไอ้เจ้าตัวเนี้ย นักปีศาจ เอ้ยแต่ผมคิดว่าเอาหล่อหรือเลี้ยงก่อนหรือดีกว่านะ นะ ลองระดับมือใหม่ดู ว่าผีกระสือจะง่ายไหม เออ ถุงที่ต้องอะไรเนี่ยทำไมไม่มีอะไร เอ้ย มีถุงให้วะใจร้าย ใจร้ายว่ะไม่มีถุงให้เลย ใจร้ายมากเลยอ่ะไม่มีถุงให้ โอเคไป วันนี้เรื่อยไม่ต้องการแล้วนะ เรื่อยไม่ต้องการแล้วนะอย่าเปิด อ้าวไม่มี อืม อืม ความไวหน้าจอ อืม ความไวหน้าจอ แบบนี้ได้อยู่ เฮ้ย อะไร เฮ้ย ตกใจหมด ตกใจหมด เมื่อกี้อะไร อยู่ดีๆประตูก็เปิดเอง อยู่ดีๆประตูก็เปิดเอง รีบวิ่งรีบวิ่งรีบวิ่ง เย้ กระสือจะมาแล้วเหรอ ไม่กลัวหรอก ไปเลย ออกเลย เอาละ อืมผีกระสือ เล่นกับกระสือมันก็เป็นอะไรดีเนาะ เอ้ยพี่เซลดีกว่า โหมด sandbox ใช่ไหม sandbox จะอืม อืมเออแต่ต้องเอาสุนัขปีศาจก่อนแล้วกัน เอ่อรับมือใหม่ เก็บแป๊บเดียวได้ เอาละ เอ่อเอาหมดอะไรดี ฝันร้ายไม่เอายากไม่เอาปานกลางเหรอ เล่นไปแล้ว เออ ระดับง่ายดีกว่า ระดับง่ายไม่ใช่ว่าจะง่ายทุกไปนะ อย่างง่ายทุกอย่างนะ เพราะว่ามือใหม่ง่ายกว่า เจ้าของสถานที่นี้เคยเป็นผู้ที่ร่ำรวยมาก ซึ่ง ก็ซึ่งนั้นก็หมายความว่า มันเป็นค่าตอบแทนที่ดี สิ่งที่ฉันต้องทำ ก็แค่เข้าไปหาความร่ำรวย จาก ในนั้น เขาหายตัวไปอย่างลึกลับมานานแล้ว เพียงแค่ฉัน ทำภารกิจนี้ ก็ไม่มีอะไรยุ่งยากแล้ว แน่ใจเหรอ โอเค โอ้ใจร้ายจังให้แค่หนึ่งถุง เอ่อมีของไหม เลื่อยต้องการหรือเปล่าไม่แน่ใจ ต้องการนั่นแหละ <coughs> แต่รอบเมื่อกี้นี้คือว้าไปห้องใต้ดิน ไม่ให้ว้าไปห้องใต้ดินเลยเมื่อกี้ <coughs> แต่รอบนี้ขออย่าให้ว้าไปห้องใต้ดินนะ เพราะประตูทางออกอยู่ อืมอืม เอาละ เฮ้ยสูง ผีอยู่ด้านล่าง เอาละ ระดับความ ง่ายที่มันง่ายเพราะถุงกับผีนั่นเองคือต้องยิ่งง่ายผียิ่งช้าแล้วก็ถุงยิ่งน้อย นี่ <coughs> แล้วก็ยิ่งยากผียิ่งไวแถมถุงยิ่งเยอะอุ้ย อะไร เออไม่ อืมผีกระสือเมื่อไหร่มันจะไปเมื่อไหร่มันจะไป ผีกระสือ ผี อย่าตาเอกกับมันนะถ้าจ้าเอกกับมันนี่คือโตมีหวังโดนผีกินแน่นอน โอ้ โห ผีเมื่อไหร่มันจะไปเนี่ยโอ้ย เฮ้ยเมื่อกี้เห็นตัวเลย เฮ้ยมันจะลงเมื่อกี้มันจะลง มันจะไปช่องไหน ผีเหมือนมันจะขึ้นบน เฮ้ยอย่าขึ้นบนไอ้กระสือไอ้กระสืออย่าขึ้นอย่าขึ้นบน เฮ้ยเหมือนมันจะลง ถอยลงเถอะเอ้ยลงนั่นแหละ วิ่ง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  อายก็หมดแล้ว มีอายไหมให้ไหมโอ้ใจร้ายจังโอ้ยถุงก็ไม่มี ถุงเงินก็ไม่มีอืม เอา เหมือนนายภาคเก่าเอ้ยอืม คือรูปอายมันเหมือนนายภาคเก่ามากกว่า ว่าจะเปิดโหมด negative นะ อืม อืม ใกล้ครบแล้วใกล้ครบแล้ว นี่กระสือ อืม อืม ต้องระวังเป็นพิเศษ ต้องให้ผีมันขึ้นชั้นนี้ก่อนนะเพราะอายเหลือหนึ่งแล้ว ให้ผีขึ้นชั้นนี้ก่อน เมื่อผีจะขึ้นโอเคมันเพิ่งลงเฮ้ย แล้วค้นหารหัสผ่าน วิ่งวิ่งวิ่ง อย่าเพิ่งขึ้นนะเอาแล้ว ขออย่าไปเจอชั้นใต้ดินอีกนะ ฮะรอบเมื่อกี้ไม่ได้ ลงชั้นใต้ดินแต่รอบนี้ แต่รอบนี้จะได้ลงชั้นใต้ดินหรือเปล่า เฮ้ยมันยังอยู่ชั้นใต้ดิน ลงเย้ โอเคไม่ได้ลงชั้นใต้ดิน จะต้องดูวิแววก่อนไม่มีทางหนีแล้ว ไม่มีทางหนีได้ไงเอาแล้วมันขึ้นมาผมรู้รู้ อะไร ผีมาแล้ว ผมต้องระวังเป็นพิเศษเลย อย่าขึ้นนะ อย่ามานะผี เฮ้ยเอ้ยไม่ไม่นะ นั่นเธอจริงด้วย ผมมั่นใจแน่ สถานที่นี้ควรถูกทิ้งร้างนี้แต่ทำไม ผม ถึงเห็นเธอได้ ทำไมผมถึงยังรู้สึกได้ถึงเสียงของเธอที่ ที่ร้อง เรียกผมผมจากเงามืด ผมควรทำยังไงต่อไป นี่ โอเค เหลือสองร้อยหนึ่งเท่านั้นจึงจะปลดล็อกได้โอ้ เก้าสิบเก้าบาท ว้าว โอเค ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องวิทยาสิทธิสังด้วยครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เวลาที่ผมลงคลิปใหม่จะได้มันจะได้แจ้งเตือนนะครับโอเค โอเคสำหรับคลิปนี้ bye bye ครับผม